สวัสดีนะครับผม สวัสดีมิตรสหายสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาเดินดูเห็ดนะครับผม เราได้มาเจอไว้แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับผม พิกัด บ้านด่านลานหอยนะครับ เห็ดขึ้นบ่อนเก่าที่ว่าเราเก็บไปรอบที่แล้วนะครับผม ดินกำลังแตกๆเลยครับ ยังไม่เชิงใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราให้ดูลักษณะเห็ดขึ้นนะครับ นี่ครับผม ดินแตกแบบนี้เลยนะครับ เห็ดยังไม่โผล่ดินครับผม อันนี้เราแงะดูนะครับ นี่ครับผม หอยล่อไปแล้วครับ นี่ก็เห็ดนะครับนี่ เห็นไหมครับ เริ่มอีกแล้วครับผม เราดินปกไว้นะครับ นี่ครับผม ดินแตกแบบนี้ก็ใช่นะครับ ดูตรงนี้มั้งครับโอ้โหนี่ครับ ดอกดำๆเลยครับผม สวยๆเลยครับ โอ้โหโคนเบิ่มครับ แต่เรายังไม่เก็บไปนะครับผม เราจะหา กิ่งไม้ปิดไว้ก่อนครับ เรามาแจ้งเป็นแนวทางให้พี่น้องสายล่านะครับผม เอาดินปกไว้ครับ รอบที่แล้วเขาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็ดินแตกๆไม่รู้ว่าใช่เห็ดหรือเปล่านะครับ เราไม่ได้เอามีดมาแงะดูครับผม นี่ครับ นี่ครับผม น่าจะเป็นเห็ดทั้งนั้นครับ รอบแล้วขึ้นไปประมาณ ครึ่งโลกว่าครับผม ไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราพามาลุยนะครับ คลิปนี้เราจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม เรามา บอกเฉยๆครับผม ดินรอบนี้เชิง แข็งครับ บรรยากาศนะครับผม ไงแล้วก็ฝาก คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ช่องวีรวัฒน์พาลุยนะครับ